ดีค่ะ
อ่ะน้องช่วยแม่
พี่พี่พี่แป๊บนึงพี่
ได้ลูกไม่เป็นไรใจเย็น
แต่ต้องขยับโต๊ะเข้ามาก่อนเผื่อฝนตก
มามา
อ๋ออ๋อแม่ยืนแม่ยืนแป๊บนึงแม่จะสาด
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่แม่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอพี่อาร์พี่อาร์ขยับโต๊ะแป๊บนึง
แป๊บนึงพี่อาร์ขยับโต๊ะก่อน
พี่อาร์ติพี่อาร์ออฟพี่ติระวังสายตรงนั้นนะ
เอาได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันโยกป่ะ
หนึ่งเก้านะ
แต่ว่าไม่ได้
น้องเขากลัวฝนตก ตกจะสาดข้างหลัง
เออใช่
อ่ะ
แต่มันจะ
อ่ะแม่นะ
ได้เลยค่ะ
ลอยไปนะมันไม่มันไม่ลงด้วยหรอก
ปฏินั่งได้เลยค่ะ
มันลงเหรอ
โอ้ยตาย
ได้ไหมลูก ได้นะอ่ะเดี๋ยว
ใครนี้ครอบครัวบันเทิง
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ
คุณแม่ครับต้องนี้นิดนึงครับคุณแม่จ๋า
เออป้อมจับไว้นะ
ครับแม่ จับเสาไว้ไอ้ป้อมจับเสาไว้
ขอขออนุญาตเริ่มเลยนะคะเพราะเดี๋ยวฝนตกเนาะ
อ่ะเริ่มไปเลย
ไปนะคะอ่ะ อาเปียกขาทราบข่าวเมื่อตอนกี่โมงคะว่าอาถูกปัดเอ่อจากไปอะค่ะ
ทราบข่าว พี่แอดตอน สิบโมงกว่าได้ค่ะเพราะตอนนั้นอาเปี๊ยกอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
อืม
เปี๊ยกไปเช็คร่างกายเพราะว่าคุณหมอนัดเป็นวันเนี้ยเป็นวันที่คุณหมอนัด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลื่อนนัดกันมาเป็นทีละสามเดือนห้าเดือนตลอดตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแต่งงานพี่ต้อยแล้ว ทีนี้พอไปวันนี้เราก็ตอนแรกพอรู้ รู้ว่าเพราะว่าน้องมาโทรมาบอกแต่เรานึกว่าเขาอำ
ค่ะ
นึกว่าอำเล่นแต่เราว่านึกว่าคือนึกว่าเป็นข่าวลวง
อืม
เขาก็บอกว่าให้ถามดูที่ว่ามันจริงเหรอไม่ไม่ใช่หรือเปล่าใช่ไหม ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเช็คดูแต่พอดีก็นึกได้ว่าโทรไปหาน้องอีกที่คนที่ที่ปกติเขาจะ แม่ไปทานข้าวกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็เลย ถึงได้รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเขาบอกไม่ไม่อามพี่เรื่องจริงเราก็ตกใจแล้วก็เขาก็เลย
อืม
เล่าให้ฟังว่า ลุงอะไป เนี่ยไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าคือหลับ
หลับไป
พอรู้พอรู้อย่างนั้นก็
ก็
ใจก็เบามันนึกว่าเป็นอานิสงส์ของพี่เขานะพี่ก็มีบุญมากนะที่ไป
ค่ะ
อย่างนี้เหมือนว่า เหมือนว่า ปิติใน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 ตัวของเขาอะนะคะ
ค่ะ
ก็หลับไปเลย
อืมคือก่อนหน้านี้เหมือนอาแอดก็แข็งแรงปกติ
แข็งแรง
อืม
โดยทั่วไปแข็งแรงอาจจะแบบ อ่าช้าลงบ้างอะไรบ้างตามตามวัยของเราเหมือนเนี่ยเราเราไม่สบายขาเนี่ยเราก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วอ่ะในส่วนอื่นเราก็ดีพี่แอดก็เหมือนกันพี่แอดก็ยังแข็งแรงยังดู ไปทานข้าวกันแม้เพราะน้องจะพาไปทานข้าวไปเป็นเลี้ยงหลังสุดอาเจ๊ก็เพิ่งไปทำบุญกันมาเพราะว่า วันเกิดของน้องเขาทำบุญแล้วก็ทำบุญบ้านด้วยแล้วก็ทำบุญต่อชะตาด้วยอะไรกันด้วยทำบุญใหญ่นะแล้วก็ก็ไปเจอกันเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันที่ยี่สิบนี่เอง
อืม ก็คือไปเจอกันตอนวันเกิดอาแอดใช่ไหมคะ
เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่หลังวันเกิดอาแอด
อ๋อ
วันอ่าตอนวันเกิด อาเปี๊ยกไม่ได้ไปทานข้าวด้วยแต่ว่า ส่งกำลังใจส่งของส่งอะไรไปแล้วก็อวยพร
อืม
ยังยังจำภาพแรกที่เจออาแอดได้ไหมคะ
ยัง
ฮะ
ภาพแรกที่เจอกับอาแอดเป็นยังไงบ้างความทรงจำ
ภาพแรกเหรอตอนเจอกับพี่แอดตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เล่นหนังเลยไปเป็นแขกรับเป็นแขกเป็นแขกรับเชิญสมัยที่ยังเป็นรองนางสาวไทยอยู่แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับพี่แอด
อืม อืม ค่ะ
ไปร้องเพลงอ่าใน ในงานของ นี่แหละงานของ ของคุณอาสุรัตน์คุกเวศอ่ะเมื่อก่อนไปอยู่ในวงการหนังสือนี่แหละ
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็จัดงานการกุศลตอนนั้นในหลวงรเก้ากับพระราชินีเสด็จด้วย แล้วจริงๆแล้วอาเปี๊ยกเนี่ยต้องไปร้องเพลงกับคุณชลินอันตนาคร
อืม
แต่พอเอิญชลินอ่ะ น้าชึงไงเป๊กเรียกน้าชึงนะ
ค่ะ
น้าชึงอ่ะเกิด อุบิเหตุ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาต้อง cancel ไปก็เลย
อืม
ทางทางงานก็ไปเชิญพี่แอดมาพี่แอดเพราะว่าพี่แอดร้องเพลงได้แต่ในขณะเดียวกันเป๊กเนี่ยเป็นคนที่
อืม อืม
อาสุรัตน์อ่ะรู้ว่าเราร้องเพลงได้ก็มาเชิญให้ไปร่วมงานอันนี้แล้วก็เป็นเป็น เป็นรีวิวเพลงอะค่ะชุดชุดสั้นๆอ่าซึ่ง
ครับ เก่งเก่งไหมครับแม่เก่งไหมครับตอนที่เจออาอา
อาเปียกยังจำ
ก็
ครั้งแรก
ก็ก็ประทับใจนะว่าเอ้ย พี่แอดหน้าตาดูดีเชียวเพราะปกติเราไม่เคยเจอตัวจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็รู้แต่ว่าชื่อเสียงอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงดีร้องอะไรอย่างเงี้ยแก
ครับ ครับ
อืม
ร้องเพลงเก่ง
ค่ะอาเปียกยังจำผล
ครับ
ก็ร้องด้วยกันพอไปซ้อมแป๊บเดียวอ่ะก็ซ้อมแล้วก็ร้องด้วยกันได้
ครับ ครับ ยังยัง
หลังจากนั้นก็ได้มาเล่นหนังด้วยกัน
อ่ะตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้คิดพ่อเปี๊ยกเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาในวงการหนังด้วยซ้ำสมัยตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่าจะมา
อืม อืมจำผลงานเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันได้ไหมคะอาเปียกคะ
อ่า เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันคือเล่นของเสด็จพระองค์ชายเล็กค่ะ อ่าอ่าอ่าท่านพ่อของท่านมุ้ยอ่ะ
ค่ะ
อ่าเรื่องแรกที่เล่นกับ พี่แอดคือเรื่องเกาะสวาทหาดสวาท
ครับ
อืมเป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์สามสิบห้ามิลลิเมตร
อืม
เล่นเรื่องแรกจะเล่นเรื่องแรกก็เล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาก่อนเทปอ่ะ
ค่ะ
อ่าแต่พอมาเรื่องเรื่องที่สองของวันลาโวเนี่ยนะคะลาโวภาพยนตร์เนี่ย
อืม
ก็เสด็จ อาพี่แอดมา
อืม
อืม
เป๊กก็ได้เล่นกับพี่แอดก็เลยน่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันในในหนังนะ
อืม
เราก็เออก็ยังดูเหมือนเดิมนะเพราะตอนตอนซ้อม
อืม
ซ้อมเพลงที่ตอนที่ทำงานกุศลนะก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเยอะแต่รู้ว่าพี่แอดเป็นคนมีอัธยาศัยดี
ค่ะ อืม
ค่ะเป็นคนน่ารักอ่ะนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
อ่าทำงานด้วยกันง่ายเพราะว่าพี่แอดร้องเพลงดีอะไรดีใช่ไหม
ครับ
อืม
มันก็ไม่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  ไม่ไม่เกรงไม่เกรง
ครับหลังหลังจากนั้นก็พอเล่นด้วยกันวันแรกด้วยกันคือโด่งโด่งดังเลยใช่ไหมครับหลังจากเล่นด้วยกันกับอา
จำได้ไหมคะว่าเล่นเล่นด้วยกันกี่เรื่อง
อ๋อเกาะสวรรค์ดังเลยค่ะ ดังกว่าอีแตนนี่ได้เงินเยอะกว่าอีแตนนี่เพราะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องแรกที่เป๊กเล่นกับคุณมิตรชัยบัญชาคืออีแตนอีแตนฉายก่อนแต่จริงๆแล้วเป๊กเล่นเรื่องแรกกับคุณมิตรชัยบัญชาเรื่องแสงพยศแต่แสงพยศน่ะออกฉายทีหลัง
จากเกาะสวรรค์หาสวรรค์สวรรค์ก็เลยกลายเป็นคู่ขวัญของอา
อ่าจากเกาะสวรรค์หาสวรรค์พอตั้งแต่นั้นพองานมันประสบผลสำเร็จเนี่ยคนก็เลยมองมองมองว่าเออเราน่าจะ มีงานแล้วก็ติดต่อมาเรื่อยๆซึ่งซึ่งเป๊กก็ อ่า ก็ต้องเวลาจะทำงานก็จะต้องบอกตลกด้วยค่ะว่า
จำได้ไหมคะว่ากี่เรื่อง
อ่า ตัวพี่แอดบอกเองว่าทำงานกับเป๊กมาทั้งหมดสองร้อยกว่าเรื่อง
สองร้อย
ไม่จำเรื่องอ่าสองเฉพาะพี่แอดคนจะได้สองร้อยกว่าเรื่อง
อาเปียกตอนที่ทำงาน
อย่างพอเป็นคู่อย่างพอเป็นคู่ขวัญกันแล้วเราได้คุยกับอาแอดยังไงบ้างว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงพอเป็นคู่ขวัญกันแล้วคนจับ
ไม่มีอ่ะก็มันก็ปกติอ่ะเพราะว่าเพราะว่าพอพอพอเราทำงานด้วยกันเราก็รู้มันก็เหมือน อะไรให้ความสนิทสนมในเรื่องของครอบครัวครอบครัวพี่แอดก็สนิทสนมกับครอบครัวเรา
ครับอย่างอาแอดมีความเป็นมืออาชีพขนาดไหนครับได้สอนอะไรเราบ้างไหมครับแบบว่าเรื่องการแสดงเลย
อ่า ก็ไม่ได้มาสอนพี่แอดก็ไม่ได้สอนแต่หมายความว่ามีอะไรที่จะเราจะแนะนำกันหรือว่าจะเป็นเทคนิคของเรากันอะไรอย่างเงี้ยที่จะนัดแนะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่สมมติมีพระเข้าพระเข้านางอะไรเนี่ยเพราะพี่แอดเป็นคนชอบสนุก
มีมีสิ่ง
เล่นสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
มีสิ่งที่ประทับใจในตัวแอดแบบเป็นพิเศษไหมคะมีสิ่งไหนที่ประทับใจแล้วเรายังจำได้
ประทับใจอะไรเป็นพิเศษเหรอ เออ ทุกอย่างของเขาก็พิเศษอยู่แล้วอ่ะพี่แอดเป็นคนพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าพี่แอดเป็นคนสนุกสนานแล้วก็ไม่มีไม่มีพิษมีภัยอะไรกับใคร แล้วเป็นคนที่ อ่าเป็นตัวอย่างที่ดีของนักแสดงนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องงานเพราะพี่แอดเนี่ยทุ่มเทตัวเองเนี่ยให้กับงานมากๆเล่นหนังก็จะไม่ค่อยใช้ stand-in ไม่มีเขาจะใช้ถ้าถ้าเขาทำได้เขาจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่อ่า ตรงต่อเวลาในการทำงาน ไม่ไม่ไม่งอแง ไม่งอแงเนาะ
เรียกว่าผูกพันกันมากๆเลยใช่ไหมคะ
ผูกพันค่ะผูกพัน เพราะเหมือนคนในครอบครัวกันเลยมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในทุกทุกเรื่องเลย
ช่วงที่ทำงานคือเจอกันทุกวันเลย
แทบทุกวัน <laughs> สามร้อยกว่าวันนี่เราเจอกันสักสองร้อยกว่าวันได้มั้ง อืม
แต่ช่วงหลังๆก็ไม่ถึงจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วแต่ก็ยังคุยพูดคุยติดต่อกัน
ถึงไม่ได้ร่วมงานแล้วก็ยังติดต่อค่ะแล้วยิ่งคุณแอดตอนแต่ก่อนนี่บ้านยังอยู่ทางบางขุนนนท์นะแต่ตอนหลังนี่มาย้ายเนี่ยมาอยู่เจ็ดสิบเอ็ดลาดพร้าวยิ่งใกล้บ้านเป๊กก็ไป
ค่ะ เออ
อ๋อเป๊กอยู่แค่ตรงรัชดานี่เอง
ค่ะปกติมีงานบุญงานอะไรก็จะแบบชักชวนกันอยู่แล้ว
ใช่จะถึงกันตลอดแล้วว่างก็ไปทานข้าวกันเพราะว่า อย่างน้องที่ดูแลพี่แอดตอนเนี้ย
ค่ะ
กระทั่งถึงเสียเนี่ย เขาสนิทกันทุกคนก็จะชวนกันการนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ได้เจอกัน
ส่วนมากก็จะไปทำบุญกันซะส่วนใหญ่
ได้เจอกันล่าสุดตอนไหนนะคะตอนงานอาต้อย
ไม่ใช่งานอาต้อยพี่แอดก็มาต้องไม่รู้กี่วัน
อืม
มาหลายวันมากไปทั้งวันที่วัน
วัน
วัน
พระราชทาน
อ่าวันพระราชทานเจ็ดวันแล้วก็วันที่เราสวดทุกวันจันทร์น่ะ
อ่าก็ไป
พี่แอดก็มาตั้งหลายวันมาตั้งหลาย
เมื่อกี้ได้รดน้ำอาแอดไปแล้วใช่ไหมคะ
พี่เข้าไปแล้ว
จริงๆแม่มีอะไรจะบอกอาแอดไหมครับ
แล้วนอนหลับสบาย
มีสั่งมีลากันอะไรยังไงบ้างคะแม่
ไม่อ่ะไม่ เพราะว่าก็เพียงแต่ว่า
ผมว่า
ในใจก็นึกขอให้พี่ไปอยู่ในที่ที่ พี่มีความสุขแล้วก็เชื่อว่าพี่จะต้องอยู่ในสวงสวรรค์หรือว่าอยู่ในภพภูมิที่ดี
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อยากให้พูดถึงคู่ขวัญของเราคนนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างแบบโด่งดังด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมจะให้พูดว่าไงก็เมื่อกี้พี่อาเป๊กก็พูดแล้วนะว่า
ครับ
พี่แอดเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนี้กันคือเจอกันเมื่อไหร่เราก็จะแบบ happy อ่ะนะจะร้องเพลงก็ดีอะไรก็ดีเวลาไปเฮลเฮลกันปาร์ตี้เป็นส่วนตัวในในครอบครัวกันเนี่ยก็ ก็พวกเราก็จะ พูดแต่เรื่องสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
แม่แม่
ก็คือถึงกันอยู่ตลอดนะคะ
ครับ
มันเหมือนคนในครอบครัวถึงแม้จะไม่ได้เจอกันทุกวันนะ
ครับแม่ครับอย่างเมื่อกี้โทษทีนะครับเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้บอกอะไรอาแอดไหมครับตอนที่ได้ไปเคารพรดน้ำศพอะไรครับได้บอกอะไรอาแอด
แม่ก็บอกว่า ขอให้พี่มีแต่ความสุขในสวงสวรรค์ในภพที่พี่ในภพภูมิที่พี่ได้ไปไปอยู่ขอให้เจอแต่สิ่งสวยงาม
ครับ
ประมาณอย่างนี้แล้วก็ พี่เป็นคนมีบุญมาก อืม
อาแอดทิ้งไว้เป็นต้นแบบให้กับคนรุ่นหลัง
ก็การทำงานของพี่แอนเนี่ยไม่มีบกพร่องค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ทำจริง ตั้งใจทำอะไรก็ทำจริงก็โดยไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานงานสังคมงานอะไรต่างๆเนี่ย ทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจ อ่าแล้วก็ อ่า ไม่เบี้ยวงาน <laughs> ไม่เคยนะคะแล้วก็อ่าเป็นคนตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับกับวิชาชีพที่เราเป็นต้องรับผิดชอบ เราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงไม่ใช่เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ป่วยก็ยังต้องไปเลยค่ะทำงานเพราะว่างานคืองานเพราะว่าถ้า ขาดเวลา ขาดเราหรืออะไรเงี้ยทีมงานก็เดินงานก็เดินไม่ได้ถูกไหมคะเพราะงานไม่ได้ไปด้วยเราคนเดียวไปต้องอย่างอย่างเงี้ยไปกันเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เรียกว่าสมกับคำว่าเป็นพระเอกตลอดกาล
อ๋อแน่นอนสมเลยสมเลย
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นต้นแบบของแอดคือเรื่องของครอบครัวความเป็น
เป็นพระเอกตลอดกาล
Family Man อะไรเงี้ยค่ะคุณอา คุณอาเห็นอะไรตรงนี้บ้างคะ
มีสิคะก็เนี่ยเป็นวินัยก็ทุกคนลูกลูกก็น่ารักทุกคน
อืม
แล้วก็ เขาก็เรียนจบมีงานมีการอะไรกันทุกคน ค่ะ
โอเคเนาะขอบคุณครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่เกิดกันทุกคนน่ะตั้งแต่คนโตจนถึงสุดท้าย
เนาะ
ก็คือช่วยช่วยเลี้ยงกันมา
เนี่ย ไม่ได้ช่วยเลี้ยง
เออ
เห็นกันมา
แต่เห็นแต่เล็กๆอืม
<laughs> คุณแม่เลี้ยงเองสิ อาตู้
เออ
เพราะเราไม่เรียกพี่ตู้นะเราเรียกอาตู้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอาตู้เก่งมากเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากมากน่ารักมาก
อืม อืม
พูดพี่แอนน่ารักที่สุด
อืม
อืม
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะเปียกขอบคุณนะคะ
ขอบคุณอาเปียกมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มานั่งนั่งก่อนถ่ายเดี๋ยวอินเสิร์ตนิดนึงค่ะคุณอา